สง่างามสมเป็นรูปพญานาหมื่น 6 คนดังเกิดมาในตระกูลผู้ดีเก่ามีเชื้อสายเจ้า
ผมเป็นเหลนของจอมพลป.ครับ
แต่ใช้ชีวิตเรียบง่าย บางคนเป็นลูกหลานบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ เรียกได้ว่าแต่ละคนนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ คนที่ 6 เชอรี่เขมอักษรนางเอกงามน้อยแต่เงินเยอะผู้มีใบหน้าหวานสมชื่อแถมวาจายังไพเราะ กิริยามารยาทก็งดงามมากๆ ก็เพราะว่าเธอนั้นสืบเชื้อสายจากฝั่งเจ้านางเหนือ แม่ของเธอคือเจ้านิรมิตเป็นบุตรสาวของเจ้าคำนบ มหาวงศนันท์เป็นที่เคารพรักของเมืองน่านนั่นเอง ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะที่เธอจะกลายเป็นที่รักของทุกคนในวงการเสมอมา จนแฟนคลับแห่คอมเมนต์ว่าสวยก็สวย พูดก็เพราะเป็นความธรรมชาติที่ไม่ธรรมดา เห็นที่ไรก็สบายตาอิ่มใจที่ได้เห็นเธอคนนี้กันเลยทีเดียวค่ะ คนที่ 5 ฮิวโก้จุรจักรหนุ่มเซอร์สุดติดผู้มีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวสูง แถมยังใช้ชีวิตติดดินสุดๆ แต่ใครจะรู้ว่าจริงๆ แล้วเขาเป็นถึงเหลนชายของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถพระโอรสลำดับที่ 40 ของรัชกาลที่ 5 นั่นเองค่ะ และที่ต้องอึ้งก็คงจะเป็นภาพตอนฮิวโก้ยังหนุ่มๆนี่แหละค่ะ บอกเลยว่าหล่อมากหล่อเหมือนหลุดออกมาจากนิยาย เป็นคุณชายของแท้จริงๆ จนทุกคนเอ่ยปากเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นวาสนาของฮาน่าจริงๆเลยค่ะ คนที่ 4 เจเจกฤษณภูมิ หนุ่มตี๋อินเตอร์ผู้คลั่งรัก บอกได้เลยว่าเขาคนนี้เป็นเหลนของอดีตนายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงคราม ผู้มีความเคารพรักทางประวัติศาสตร์ ที่ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แค่ได้ยินชื่อของเขาก็ขนลุกซู่แล้ว เรียกได้ว่าวางรากฐานไว้ดี ลูกหลานก็กล้าพูดเต็มปากว่าเป็นลูกเป็นหลานของคนคนนี้
ผมเป็นเหลนของจอมพลป.ครับเป็นเหลนแท้ๆครับปู่เป็นลูกคนโตครับ
แถมได้ความหล่อและเก่งมาอีกด้วย จนสาวๆพากันเอ่ยแซวเราจะรบเรื่องอดีตแล้วโฟกัสที่เหลนของเขาแทนแล้วกันค่ะ คนที่ 3 มิกกี้นนท์อรพาสนาป้อมเพชร สามีของนางเอกหน้าเด็กเจนนี่เทียนโพสุวรรณมีเชื้อสายสืบสกุลจากขุนนางสมัยกรุงศรีอยุธยา และยังมีสายเลือดนักการเมือง เพราะตระกูลนาป้อมเพชรนั้นมีหลานเขยทั้งสองฝั่งอย่างทักษิณชินวัตรและอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ กับ story ของหนุ่มคนนี้ หล่อเหลาชาติตระกูลดีมีวินัย พอล่าสุดก็กลายเป็นคุณพ่อสุดอบอุ่นทำอาหารเช้าให้ลูกสาวทานไปโรงเรียนทุกวัน เห็นแล้วก็ใจฟูสุดๆค่ะ คนที่ 2 แพรวทานิกา ไฮโซสาวพ่วงตำแหน่งดีไซเนอร์คนเก่งเจ้าของแบรนด์วาทานิกา แพรเป็นลูกคนโตของนพดนัยปัทมสิงห์ณอยุธยา กับพินทิพาเทวากุล ซึ่งเป็นหลานย่าของจันทนาโอบายวาดนักร้องวงสุนทราภรณ์และเป็นหลานยายของหม่อมหลวงเทพินเทวกุลอีกด้วย เรียกได้ว่าสายเลือดผู้ดีอยู่ในตัวของเธอผู้นี้จริงๆ ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะว่าเธอมีบุคลิกที่ดีสง่างามทุกระเบียดนิ้วแบบนี้ได้ยังไง คนที่ 1 น้าเน็ก หรือเกศเสพสวัสดิ์ปารกวงศ์ณอยุธยา พิธีกรคนดังคนเก่ง น้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ แถมฝีปากกล้าฉะฉาน สืบเชื้อสายมาจากพระสัมพันธ์วงศ์เธอ พระองค์เจ้าปานกรมหมื่นนาราเทเวศ แต่ว่าน้าเน็กไม่ถือตัวไม่ถือยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตทำงานที่รัก แถมยังเป็นกูรูที่สอนชาวไทยมาอย่างยาวนาน เรียกได้ว่านอกจากชาติตระกูลจะดีแล้ว ทัศนคติก็ยังดีมากจนปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันกลายเป็นเสน่ห์ของน้าเน็กไปแล้วล่ะค่ะ